วัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official นะครับผมมาแล้วครับพี่น้องมาฮอดหลังหันแล้วครับ นี่ มาฮอดหลังหันแล้วทีมงานเขากำลังเล่งมือนะครับ ทางทีมงานเวทีเนี่ยครับ <coughs> ทีมงานแดนเซอร์เขา เตรียมตัวแล้ว เอ้า มาเจอใครเนาะวันนี้
มานี่มานี่มานี่กูบอกสู่ฟัง
เดี๋ยวนี้ มีฮอดหมามีฮอดหมามาสูบด้วยค่ะ
บู๊ย
เปิดแฟลชให้นะครับ
กลับมาแล้วนะครับผม พี่ชูจุย
ถูกแพ้
หายอีกแล้ว
โดนน้ำอีกแล้ว
ว่านะกอดหายใช่ไหมมัน
ให้ใส่กันอีกแล้วเด้อบาดนี้
อันนี้จะบอกว่า มาน้องมาสามงานสุดท้าย ก่อนที่จะลง
นี่ยังก่อน
อันนี้คือพูด อย่างเป็นทางการนะฮะ
ค่ะ
ว่าจะลงส่วนจะลาพ่อโจวันไหนนี่พี่น้องก็ติดตามในคลิป
ใช่
คือไวๆนี้นะฮะ
วันนี้ วันนี้หนูก็จะพี่โจ้สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูก็สิไปหาพ่อโจอยู่ค่ะ
แมน
ก็ไป เกริ่นกับเพิ่นไว้
ไปเฮ็ดให้มันถือละน้องอีหลี
แม่นค่ะ
ไปล่ามาไหว้อีหยังมันก็ดีเบิด
ส่วนมื้อ
กลับมาเฮาก็สิได้มาง่ายๆ
แมน มันมาได้ตลอดอยู่นี่น่ะพ่อเราก็บ่ได้เป็นคนที่ใจใจดำเราเป็นคนที่ใจกว้างที่สุดไป
มีเหตุผลล่ะไป
ในบรรดาหัวหน้าวงข่อยก็ว่ายมนินทร์ผู้หนึ่งล่ะที่แบบมีเหตุผลมีน้ำใจมี
แม่นว่าแต่เฮาไป
ความเมตตาสงสารลูกน้อง
ไปลามาไหว้ว่าแต่เฮาบอก
ขอแค่บอกแค่ลาบ่กล้ามบ่ข้ามหัวข้ามหางเพิ่นเพิ่นน่ะยินดีตลอด
หนูก็สิลาลงในวันที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นงานที่อุดร
อุดรมาขึ้นที่อุดรก็ลงที่อุดรเลย
งานมรดกโลกบ้านเชียงค่ะ
บ้านเชียง
อำเภอหนองหาน
สิบเอ็ดเดือนนี้เหรอ
โอเค
เรียนมื้ออื่นมื้อนี่ล่ะ
จะเป็นมื้อสุดท้ายที่หนูจะขึ้นเวทีอะค่ะ
วันนี้ก็วันนี้มาแสดงอยู่ใช่ไหม
อ่า หลังจากนี้กับพ่อกันกับชูใจสามมือสุดท้าย
ใช่ค่ะ
สามวันสุดท้ายพี่น้อง
อันนี้เอารถมาเอง
แม่นค่ะ
คุณหนุ่มมาเป็นหมู่ แต่ก็สิไปกลับแม่นบ่เนี่ย
บ่
แม่นค่ะ คุณหนุ่มเลาเลาสิมาเลาสิมาอีกวันที่สิบเอ็ด
บ่หั้นบ่แม่นครูหนุ่มเด้
ครูหนุ่มคนขับรถ
อ้าวเหรอครูหนุ่มเหรอ
แมน
อ้าว
แต่ว่าบัดนี้
แล้วถามบ่เนี่ย
มึงไปเอากูคือเก่าบ่นี่หรือจังใด
เลา คะ
สามมื้อนี่
เอารถไปเอง
เอารถไปเอง
เอง
ผู้ใดสิ
นี่ไงน้องมาด้วยนี่ไง
มีน้องมานำ
อ๋อให้น้องมาซอย
แม่นค่ะ
โอเค
ส่วนคุณหนุ่มหั้นเลาสิมาใหม่วันที่สิบเอ็ด
ให้ไปเป็นหมู่บ่
โอเคครับพี่น้องอ่ะพอกันในคลิปหน้าครับสิว่าจังใดก็
นั่นคือ
เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
เก็บเกี่ยวความทรงจำ
ใจหายใจหายพี่น้อง
ที่
อืม
ก่อนที่บ่ได้
จะได้กับเป็นกำลังใจกันที่เราเด้อ
จ้า ให้กำลังใจกันอ่ะครับ
ครับ
ยามพุ่นละยามเฮา
แม่น
บ่มีธุระบ่มีแนวอันนั้นอันนี้เฮาก็จั่งกลับคืนมา
สุขภาพแข็งแรงค่อยๆกลับมา
ว่าหนูเรียนหนูก็กลับ
ไปดูแลสุขภาพก่อน
จะไปเรียน
ไปเรียนในอุดร
วัดวัดเพ
เรียนราชภัฏอุดร
ไปเรียนพร้อมไปเรียนพร้อมไป
แม่น
เทอากาศพร้อมล่ะเนาะ
แม่น แล้วก็ยามเสาร์อาทิตย์ยามวันศุกร์ก็กลับบ้านไปอยู่นำแม่คือเก่า เพราะว่าหนึ่งเราก็ ไปเรียนเราก็จั่งบ่เสียเวลาถิ้มไหนไหนเราก็ ก็ได้กลับไปอยู่บ้านนำแม่แล้วเราก็เรียนไปนำ เพราะว่าหนูอะมีแม่รักส่งเรียนค่ะ
อืม
มันก็เลย
ดีใจนำลูกดีใจนำ
ก็เลย เพราะว่า หนูก็บ่ได้ถิ้มการเรียนเดะค่ะ หนูมาอยู่ในวงหนูก็คิดเสมอว่าหนูมีเงินมีทุน
เออ
เก็บหอมรอมริบได้หนูก็จะกลับไปเรียนคือเก่า แต่ว่าบัดนี้ก็แม่ก็บ่มาบ่สำบาย แม่รักเพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวหนูอยากเรียนบ่ หนูอยากเรียนแม่สิส่งเรียน
อืม
จะได้กลับไปอยู่บ้านนำแม่ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ <coughs> หนูก็เลยว่า หนูอยากเรียนค่ะ
มันสูงแหม
เพราะว่า
อีหลีหันมีโอกาสก็เรียน
เรียนก็ดีแล้วล่ะลูกเรียนลูก
หนูเรียนหนูก็เรียนครุศาสตร์ค่ะ สาขานาฏศิลป์
เออ
ก็สิได้เป็นการพัฒนาเจ้าของไปอีกในระดับหนึ่ง
ฝึกฝนไปนำ
แม่นค่ะ การฟ้อน การร้อง การรำไป เพราะว่าเรา เราก็ เราไปเรียนเราก็บ่ได้หนีจากหม้องนี้คือเก่าค่ะ เราก็ยังอ้อมแอ้มอยู่นี่
เออ
การฟ้อน
พู้นล่ะลูกพู้นล่ะเราบ่มีแนวภาระอิหยังเราจั่งกลับคืนมา
แม่น อันนี้ก็ภาระก็หลาย
แม่นเรียนจบแม่ก็บ่มีผู้ดูแลกลับไปเรียนก็ดีคือกันล่ะลูกจบ
อืม ครับ แม่น เทิงได้เรียนเทิงได้เบิ่งแม่พร้อมเนาะ
ก็จั่งมา แม่น
อืม
จบก็จั่งมาเรา
ครับ
แม่ดีขึ้นหรือเราเรียนจบก็จั่งกลับมาเพิ่นก็บ่ได้ว่าแต่เราตั้งใจ
แม่น
ตั้งใจเรียนให้มันจบเด้อลูกเด้อ
เพิ่นให้โอกาสเรามาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว
เออ
แล้วเราก็ต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดค่ะ
อืม
หายากเดะคนสิมาส่งเสียเราเนาะค่ะ
แม่น
เพิ่นก็ดูแลทุกอย่าง
น้อยเดะเพิ่นสิมารักมาส่งเสียเราคักปานนี้เพิ่นเป็นแม่รักเราก็ได้เพิ่นก็ดีนำเราคักพู้นแหล้ว
รักส่ำลูกล่ะค่ะ
แม่น
รักส่ำลูก
อืม
อยากได้หยังก็
อยากได้หยังเพิ่นก็ซื้อให้พู้นล่ะ
หาให้
ครับ
แม่นค่ะ อุปกรณ์การเรียนทุกอย่างเพิ่นก็
อืม
พร้อมให้หมด ขอแต่หนูตั้งใจเรียน
อืม
เพิ่นพร้อมให้
บัดนี้เอื้อยไปเรียน เรียนต่อไสเกาะครับ
เรียนในอุดร
ในอุดร
แม่น ก็ก็
อ๋อเอื้อยเป็นคนอุดรบ่
แม่น
เอ้า
คนอุดร วันสุดท้ายที่ขึ้นก็อยู่อุดร
สร้างว่า ผมนึก ผมนึกว่าเอื้อยเป็นคนศรีสะเกษเดะ
โอ๊ย ไปอยู่หยังศรีสะเกษ <chuckles>
เออ จั่งใดก็
ขอให้คุณแม่
อืม
อีหล่า
เซาเร็วเร็วนั่นล่ะ
หายเร็วเร็วเด้อลูก
ครับ
สาธุ
ส่วงเซาไวไว
อืม เป็นกำลังใจกันคือเก่า
ได้แต่ภาวนาค่ะ
แม่นเป็นกำลังใจให้สุดใจอยู่นี่
ครับ
ได้แต่ภาวนาให้เพิ่นเซาไวไว
เพิ่นได้เรียนจบเร็วเร็วคุณแม่ก็ให้ส่วงให้เซาไวไวสิได้กลับคืนมาอยู่นำ
แม่น
หมู่ไปนำกันผู้สาวน้อย
จักหน่อยก็
งัวควายก็หลายขึ้นซุมื้อ
หลายขึ้นเราก็เบิ่งเอาล่ะลูกดูแลเอา
มาแล้ว ครับ ลาไปจักเดือนเกาะนี่
เดือนหนึ่งพอดี
อ๋อ เดือนหนึ่งพอดี
<chuckles> เดือนหนึ่งพอดีเลย
ลา มาเดือนหนึ่งพอดี
ใช่ไหมเจอกัน <laughs> อย่ามาไห้ใส่กันอีกเดะ <laughs>
ผู้ใดก็นี่แหละความคิดฮอด
หลายยกแล้ว <laughs>
ความคิดฮอดความคิดถึงเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
อืม
พี่นุช สวัสดีค่ะ
เอาแล้วเด้บัดนี้มาอีกแล้ว
ทำผมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปหา โอเคค่ะแม่ เดี๋ยวหนูไป
นี่
จ้าเอาไป
เอาของก่อนเด้อ
เอา
ไปลูกไปหา
ค่ะ
นี่ครับจั่งใดก็
ขอบคุณแม่หลาย ๆ เด้อค่ะ
จ้า
เป็นกำลังใจให้เอื้อยคือเก่า
กำลังใจกำลัง
ขอบคุณค่
ครับ
ใจคุณ
ะ
แม่นไปอยู่ไส
แม่อีหล่าคือใจหายเร็วๆ
ก็ แม่น
หนูก็ฝากพ่อ ๆ แม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้หนูคือเก่าแหน่เด้อค่ะ
อืม
อืม
หนูก็บ่ได้หายไปไสค่ะ หนูก็ยังอยู่ในโซเชียล
นี
มี่ให้พ่อ ๆ แม่แม่ติดตามคือเก่าค่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้หนูแหน่
ติดตามแม่ก็เห็นใน TikTok อยู
ครับ จั่งว่า
่
<laughs>
ใจหายใจหายคือกัน
แม่เห็นชูใจใน TikTok อยู่
อืมผมได้ยินผู้ใดเว้าว่าข่าวแว่วๆมาหว่างใดๆนี่ล่ะก็เลยเลาสินั่นอีหลีบ่ก็เลยว่าก็ใจหายอยู่เดะเห็นว่าก็ได้แม่น
ลาลง ลาลงเนาะก็อยู่มานำกันแต่เหิงเนาะ
แม่นก็
จนสิพอปีเนาะ
แม่น
ที่แรกก็ว่าจะอยู่ให้จบฤดูกาลอยู่ค่ะ
ชูใจ
ครับ
ชูใจมาได้จักเดือนแล้วลูก
พอปีไปเนาะ
เกือบปีอยู่เดะค่ะ
เออสิพอปีแล้วเดะเนาะ
เกือบปี
เกือบปีอยู่ ที่แรกว่าสิอยู่จนจบฤดูกาล แต่ว่าแม่เพิ่น เพิ่นเป็นหนักขึ้นเรื่อยเรื่อยแล้วแหมค่ะ
อ๋
อืม
เพิ่นบ่มีผู้เบิ่ง
อ
มียาหยังกินล่ะลูก
เป็นห่วงเพิ่น เที่ยวไปหาหมอซุอาทิตย์ค่ะ
อืม
เที่ยวไปหาหมอตรวจอยู่เรื่อยเรื่อย
แม่แม่ก็เป็นกรดไหลย้อนคือกันเดะแต่ว่า
เพิ่นเพิ่นโรคอิหยังถามได้บ่
เพิ่น เพิ่นเป็นกลุ่มเสี่ยงสิเป็น อั่น เพิ่นเป็นความดัน ไขมัน
อืม
แล้วก็เสี่ยงสิเป็นเบาหวานจ้ะ
อ๋อ
มันหลายมันหลายอย่าง
ความดันไขมัน
หลายโรคเนาะ
อ๋อๆๆ
แล้วถ้าเราเครียดอิหยังแหน่นี่มันจะเป็นหนักกว่าเก่า
ครับอ้าวจั่งซั้นล่ะพี่ชูใจจั่งใดก็เป็นกำลังใจครับ
กำลังใจกำลังใจลูก
ขอบคุณค่ะ
อาจั่งใดก็ฝากบอกแม่นำแหน่เด้อว่าให้ส่วงให้เซาเร็วๆนะ
สิลาลงล่ะพี่น้องสิมาอยู่นำวงสามงานติลูกสิ
ครับโอ้ย จั่งว่า
จ้ะ
มาขึ้นวงอีกสาม
อีกสามงานเนาะ
สามงาน
งาน
อีกสามงานเอาฝากเป็นกำลังใจให้พี่ชูใจนำก็แล้วกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่คร
กำลังใจกำลังัใจพี่น้อง
บ บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ